สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ไก่กับมิกานะคะ ก็ จะมาตกปลาทะเลกันนะคะนู่นมิกาเดินนำหน้าไปแล้วเนาะ มาดูกันว่า วันนี้เราจะได้ปลากันไหมเอ่ย โอ้โห เดี๋ยวไก่จะถ่ายให้ดูนะว่าน้ำแข็งมันเริ่มแตกสลายบ้างแล้วเนาะ นี่นะคะนี่ มิกาแกก็คุยกับคนฝิงเนาะ นี่นะคะกับบรรยากาศนะคะ ตกปลาน้ำแข็งนะคะ ก็เป็นกิจกรรมนะคะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็น กิจกรรมวันว่างนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะ ก็จะมีคนมาตกเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า วันนี้ ไก่จะได้ปลาไหมเนาะ โอ้โห ก็จะมีนกมีอะไรนะคะนู่น บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีรถ คนมาตกปลาเนาะ เดินไปหาที่ก่อนนะคะ ว่าเราจะลงตรงไหนดี <laughs> นี่ก็จะเป็นน้ำนะคะนี่ น้ำแข็งเริ่มละลายแล้วนะคะ เป็นน้ำแล้วเนาะ วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะ ไก่นั่งรถมาเมื่อกี้10 องศานะคะ เราต้องไปใกล้ๆเขาสักหน่อยเนาะ <laughs> อันนู้นตรงนู้นนกเต็มเลยเนาะนู่นนะคะ รอกินปลานะคะ อ้าว คนแถบนี้ก็มีนี่ โอ้ยคนก็มาตกเยอะอยู่นะคะทุกคน มาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาไหม เดี๋ยว ให้มิกะ ไปเจาะ รูก่อนเนาะโอ้บรรยากาศดีจังเลย ไม่หนาวเลย แถมร้อนด้วยไก่ใส่เสื้อมาตัวหนาเนาะ <sighs> เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ น้องมิกะไปนู่นแล้ว อ๋อ มีคนยกเบ็ดแล้วนะ <laughs> นกก็ร้องดีจังเลย นี่ โอ้ยมีคนตกปลาเขาก็ไม่เอาเนาะ เขาได้แต่ว่าเขาไม่เอานะคะ เฮ้ย <laughs> Täällä joku. Mikä kaala tämä? Onko särki? Mikä se pitkä kaala? อันนี้คือ Onko te norsi?
Kuinka?
Joo, kiitos. อันนี้คือปลาที่เขาตกนะคะ แล้วเขาก็ไม่เอานะคะ คนฟินเขาไม่กินเนาะ ปลาขาวบ้านเราแล้วคะ ที่นี่เขาเรียกซาร์กินะคะ แล้วก็ปลานั้นเป็นปลานอรสี ก็มีอยู่นะ ไม่น่าละนกถึงมีเนาะ นี่รอยเขาเจาะรูไว้ก่อนแล้วนะคะ นี่กะก่อนต้าจะเจาะรูซ้ำเขาเนาะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยจัดการจัดการ มาดูกันว่าเราจะได้ปลาไหม Tulee koko ajan se kala, mutta
Joo.
<laughs> se mikä ei halua sen.
Hieno.
Oi, muru. Kato.
Jaa, se.
<laughs> Anta mulle.
Ei, se meni rikki se.
Joo, mä sanon.
Pitää mun korjata kotona, laittaa siihen ruuvi läpi.
Joo. ตักน้ำแข็งออกก่อนเนาะ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีจังเลยได้ยินเสียงนกร้อง Kiitos. โอ้นะคะนก โอ้ยบ่ได้น้ำปลาร้ามาด้วยนะเนี่ย นี่เบ็ดของเรา โอ้ยตกปลายังไม่ได้เลยนะคะทุกคน ถ่ายนกให้ดูก่อนก็แล้วกันเนาะ <laughs> นกเขามาเก็บกินปลาที่แบบว่าเขาโยนทิ้งไว้เนาะ บินแล้วครับ บินรอบเลย โน่นนะคะ Mikä isä? Saiko kala?
Koko ajan näpsii, mutta ei ota. Kiinni koukku.
นุดนุดนุดของมิกามีปลากินอยู่เนาะของไก่ไม่มีปลาเลยเนาะ <laughs> ปลาไม่มานี้เบ็ดไก่เลย นู่นนกไปตรงโน้นแล้วโอ้ยจะทำยังไงจะได้ปลาน้ำเผินเนาะ ลมแรงนะคะ ตอนนี้ลม
Varmaan tunnin parissa
มาตอนแรกยังไม่มีลมนะคะ
järvenä paikka.
ตอนนี้ลมแรงเริ่มหนาวแล้ว
Järvenä. Ja se oli aallonmurtaja vielä oli niinku siihen, että siinä olisi ollut
อันนั้นปลาหรือว่าเราทำ <laughs>
heti vaan
เอา
Joo, mulle meinas käydä kato, kun mä sanoin, että meri on meri, järvi toimii eri lailla.
ปลาไม่ได้ กินเบ็ดเนาะ น่าจะเป็นลม
Järvi ei toimi sillä lailla ollenkaan, että se yhtäkkiä
นะคะ ลมพัดมากกว่า
tekee, mutta se merenpinta voi nousta tietyn tuulen.
จะได้ปลากับเขาไหมเนาะวันนี้เนาะ <laughs>
No ne tuli kahtomaan ja
ไอ้
se olikin tuossa vielä täällä se naishenkilökin oli kalassa, niin se
นกก็ไปกลุ่มที่เดิมแล้วนะนก
kauan vielä täällä, että kun ne kävit viemässä, se kävi hakemassa omaa auto. Ja hänellä menee puolen tuntia, niin se vaikka viivyt tunnin kaukana, se hänestä on ennen pelastunut.
ว่ายเตตาก็
Se vaan vehkeet, se jätti vehkeet siihen lavalle ja minä jäin sitten siihen pohtimaan.
นกลงมากินปลาอีกแล้วนะทุกคน <laughs> ไก่ก็ยังไม่ได้ปลาเหมือนเดิมเนาะ <laughs> นั่งดูนกกินปลาที่แบบว่าเขาไม่เอาแล้วค่ะโยนทิ้ง ไอ้ตรงที่ไก่นั่งเนี่ยมันก็มีนะ แต่ว่ามันคงกลัวเราหรือเปล่าไม่รู้มันไม่กล้ามานะ บรรยากาศปลาไม่ได้นะคะ เอาบรรยากาศนกมากินปลา ก็ให้ดูแทนก็แล้วกันเนาะ ก็สวยดีนะคะ โอ้โหกินทั้งตัวเลยตัวนั้นอะ กาก้าหน่อยมาเอาตรงนี้แล้วนี่ตรงนี้เนี่ยมีมาเอาแล้ว บอกนกกาก้าหน่อยนะคะ ให้มาเอาตรงข้างหน้าไก่เนาะเนี่ย ดูใครก็ไม่รู้นะคะ ตกปลาแล้วก็ทิ้ง นั่นน่ะ กล่องสีแดงไปนั่นนะคะน่ะเป็นกล่องอาหาร เหยื่อ นกนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ย้าย หมายใหม่แล้วนะคะ ที่ใหม่เนาะมิกะได้ปลาตัวแรกนะคะ ดูนะครับ ปลาตัวแรกของเรา
Jee! Pakiski.
กีสกิ ชื่อปลานะคะ กีสกิ เย่เย่เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าไก่จะได้ไหม อันนี้ที่ใหม่นะคะ บรรยากาศรอบนอกนะคะ นี่ ก็มีคนมาตกเยอะอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะก็มีคนอยู่เนาะ นู่น มารอดูกันว่า วันนี้เราจะได้ปลากี่ตัว โน่นก็มีคนเดินมาเรื่อยๆเนาะ เนิร์ดกัตโต โอ้โห มิกาได้ปลาหนึ่งตัวนะคะนู่น ไก่ก็ได้เหมือนกันนะเดี๋ยว <laughs> นี่ปลาของไก่นะได้เหมือนกับที่มิกาได้ตัวแรกนะคะนี่ นี่นะคะ นั้น คล้ายๆปลาหมอบ้านเรา นี่นะคะนี่ ปลาอาฮาเว่นนะคะ ที่นี่เรียกปลาอาฮาเว่นเย้ในที่สุดเราก็ได้ปลาแล้วดีใจจังเลยถือว่าคุณแม่ไล่ไว้แต่ไปไก่สา นี่นะคะปลาของไก่ได้แล้ว ปลาตัวแรกของเรา นู่นปลาตัวที่สองของมิกะ มิกาตุนตู
Hyvältä.
<laughs> โอเค เดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะ ว่าเราจะได้ปลากี่ตัวเนาะ เจอหมายดีแล้วเจอที่ดีแล้วเดี๋ยว ต่อเลยต่อเลย ตอนนี้นะคะ มิกะได้ปลา4ตัวแล้วเนาะโน่น ของมิกะนะคะ นี่ตัวนี้ใหญ่เลยนะคะนี่อาฮาเว่นนะคะ นี่ตัวเบลอเลย <laughs> ของไก่ได้3ตัวนะ แล้วก็ตัวเนี่ย ตัวน้อยตัวหนึ่งนี่ โลภไม่โลภนะคะ ใส่เบ็ด2อันเลย ตอนนี้นิ่งเลยนะคะทุกคน รอ <laughs> ไม่มีอันไหนขยับเลย นั่นมิกาได้อีกแล้ว ทำไมของเรามันเงียบเลยอ่ะ <laughs> หรือเราโลภเกินไป อ๋อ เบ็ดเรานิ่งสนิทเลยนะคะทุกคน เงียบจึง ปลาไม่ตึกไม่ตักเลย เราต้องหย่อนเบ็ด ไปให้ถึงพื้นก่อนนะคะโน่นถึงพื้น พอถึงพื้นไก่ก็ดึงขึ้นเนาะ เงียบเลย ทำไมปลาไม่มากินเบ็ดเราเลย ตอนนี้ ช่วงเวลาปลากินเบ็ดก็จะกินแบบ กินติดๆเลยนะคะ เวลาหายก็หายขาดไปเลยเนาะ เดี๋ยว ไก่วางไว้ก่อน ลองเขย่าอันนี้ดูสิ แต่เบ็ดคันนี้ดูยากเนาะ เพราะมันไม่มีอะไรแบบ ที่ไก่ได้ปลาเมื่อกี้ไก่วางเขาไว้ไง แล้วไก่ก็เห็น เส้นได้เหมือนแบบว่าปลาดึงนะ หรือว่าเหยื่อเรานี่ฮะ เราต้องเปลี่ยนเหยื่อดี ยังไม่เกิดอะไรขึ้นทางนั้นเลย โอ้ย <laughs>
Eikä me kerätä kamppeita lähti.
จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะทุกคนมิกะถามให้เก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้ว สรุปว่าสองคน ได้ปลาที่ตกตัวแรกตรงนู้นนะคะ มีคนไปนั่งตกแล้วนู่นที่เราตกกับมิกะมา ได้ตัวหนึ่งนะคะ และตรงนี้8ตัว ก็นับแค่ที่มีอยู่ก็แล้วกันเนาะ ได้ปลาทั้งหมด8ตัวนะคะนี่ มันหนาวนะคะ ลมมันพัดเนาะไก่ก็เลย ใส่หมวก แล้วก็ เอาหมวกที่เสื้อมาปิดด้วยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สรุปว่าวันนี้ไก่ได้ปลา8ตัวนะคะ เย้เย้เย้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ